สวัสดีนักเรียนทุกคนนะคะสำหรับวันนี้
ทางอยู่บ้านนี่โอ้ยยาก
เนาะ เอาวางไว้ให้แม่ตรงนี้โอเค
ยาก
สวัสดีนักเรียนทุกคนอีกครั้งนะคะสำหรับวันนี้เรามาอยู่ที่หัวข้อหนึ่งที่อาจารย์ตั้งใจที่จะ
ทำโรงเรียน ยาก ไปโรงเรียน ยายอังก็ไปฉีดยาแล้วเด้
<coughs> สร้างมันขึ้นมาสำหรับพวกเรานั่นเองนะคะสำหรับหัวข้อนี้นะคะอาจารย์เคยทบทวนพวกเราแล้ว
ฉีดบ่ได้ ย้านว่าซั่นย้านเพิ่นบ่ได้
เกิดการสับสนนิดหน่อยนะคะ
เจ้า
พวกเราจะสับสนนิดหน่อยกับความหมายกับสิ่งต่างๆ
เพิ่นเลยสิ
องค์ประกอบของสิ่งนี้นะคะ
โอ้ยเราบ่ฉีดแล้วเนาะเรา
มาขึ้นหัวข้อที่อาจารย์จะ อธิบายในวันนี้เลยนะคะ นั่นก็คือส่วนผสมทางการตลาดหรือ
เอาหลานเพิ่นล่ะ
4 P's นั่นเองนะคะ ส่วนผสมทางการตลาดหรือ
ก็ยาก
4 P's มีทั้งหมด 4P นะคะมีอะไรบ้างนะคะ 1 Product นะคะ
เดี๋ยวเราเอาน้ำมัน
Product Price Place Promotion
บอกเพิ่นเพิ่นมาเที่ยนี้
นะคะ Product คืออะไรนะคะ Product คือผลิตภัณฑ์ Price ราคา Place ช่องทางการจัดจำหน่าย
ปั้นข้าวปั้นหนึ่งแต่เช้าๆพุ่น
และ Promotion คือการส่งเสริมการตลาดนะคะ
ลูกมาเหี่ยวก็เลยโอ้อดสา
Product นะคะ Product สะกด P R O D U C T นะคะ
ไปอุ่นข้าวให้ลูกเพิ่นนึ่งข้าว
นี่ก็คือ Product คือผลิตภัณฑ์นะคะ Price P R I C E ราคานะคะ
ลูกมาทำงานเช้าตื่นมา
Place ช่องทางการจัดจำหน่าย
หลายอย่างก็เมีย
นะคะ P L A C E ช่องทางการจัดจำหน่าย 4 Promotion นะคะ Promotion P R O M O T I O N นะคะ นี่คือความหมาย
กินข้าวต้ม
สำหรับ
ต้มเขา
หัวข้อต่างๆ ที่อาจารย์จะสอนพวกเรานะคะ
ลูกสาวเพิ่นยำบ่ได้
มาที่ความหมายแรกเลยนะคะ
ไข่
มาที่
มันเคยฮ้อนใน
องค์ประกอบแรก องค์ประกอบแรกก็คือ product นะคะ product ก็คือ <coughs> product คือผลิตภัณฑ์นะคะ ผลิตภัณฑ์หมายถึง ทุกสิ่งนะคะ หมายถึงสินค้าหรือผลิตภัณฑ์ที่ท้องตลาดหรือนักการตลาดนำมาจำหน่ายให้กับลูกค้านะคะ เพื่อให้เกิดกรรมสิทธิ์หรือเพื่อให้เกิด
หมกไก่มีก้อยหอยมีแกงหน่อไร
เวียกเฮ็ดงานอิหยัง
การอุปโภคบริโภคนะคะ และก็
ปลาค่อนเด้
ตอบสนองความต้องการของผู้บริโภคได้ ตอบสนองความต้องการของตลาดได้นะคะ
อยู่ซื่อๆบ่มีแนวเฮ็ดบ่กินดอกเสียดายว่าซั่นดอกว่า
สินค้านะคะ สินค้าก็คือสินค้าที่นำมาแลกเปลี่ยนตามท้องตลาดได้ เช่น สินค้าอุปโภค สินค้าบริโภค และสินค้าอุตสาหกรรมนะคะ สินค้าหรือผลิตภัณฑ์มีทั้งหมด 3 ประเภทนะคะ อย่าสับสนนะ มีทั้งหมด 3 ประเภท 1 สินค้าอุปโภค 2 สินค้าบริโภค 3 สินค้าอุตสาหกรรม นี่คือความหมายของผลิตภัณฑ์นะคะอ่ะทบทวนใหม่ผลิตภัณฑ์หมายถึงสินค้า หรือผลิตภัณฑ์นะคะที่สามารถนำมาแลกเปลี่ยนตามท้องตลาดได้นะคะ ยกตัวอย่างเช่น สินค้าอุปโภค สินค้าบริโภค และสินค้าอุตสาหกรรม
เสียประกันให้เรามีอยู่ 500
นะคะ อ่ะ
เสีย 40 จัดการเลย
ทุกคนพอเข้าใจเนาะสำหรับความหมายของผลิตภัณฑ์
ไก่
Product นะคะ P R O D U C T
มุ้ยหน่อยว่า สิมาต้มเขา
แนวสิ
ทีนี้มานะคะ P ตัวที่ 1 ผ่านไปแล้ว Product P R O D U C T นะคะ ผลิตภัณฑ์นะคะ ก็คือสินค้าที่นำมาแลกเปลี่ยนตามท้องตลาดได้นะคะ ต่อมา P ตัวที่ 2 คือ Price Price คือ P R I C E นะคะ Price ก็คือราคา ราคาหมายถึงจำนวนเงินที่บุคคลต้องจ่าย เพื่อตอบแทนกับการได้รับกรรมสิทธิ์ หรือความสะดวกสบาย ความพึงพอใจเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์ของเจ้าของเดิมนะคะ หรือความหมายอีกอย่างหนึ่งนั่นก็คือ ราคาหมายถึงสื่อกลางที่ใช้แลกเปลี่ยนสินค้าและบริการในรูปแบบของเงินตรานะคะ เช่น ราคาปลีก ราคาส่งนะคะ นี่ก็คือความหมายของราคานั่นเองนะคะ ทีนี้ราคามีทั้งหมดเท่าไหร่คะ ราคามีทั้งหมด 2 ประเภทนะคะ 2 ประเภท 1. ราคาปลีกนะคะ ราคาปลีกนั่นก็คือ ราคาที่ซื้อสินค้าทีละชิ้นอ่ะยกตัวอย่างสินค้าชนิดนี้ซื้อ 1 ชิ้นนะคะ นั่นก็คือราคาปลีกนะคะ แต่ถ้าเกิดซื้อเป็น 3 ชิ้น 6 ชิ้น 12 ชิ้นนะคะ ที่เราเห็นตามเพจต่างๆ นั่นก็คือขายตามราคาส่งนะคะ ทีนี้ราคานะคะ ราคาอาจารย์อยากให้พวกเราเข้าใจด้วยนะคะ ซึ่งราคาแต่ละราคาจะมีทั้งราคาปลีกแล้วก็ราคาส่งนะคะ ซึ่งมีความหมายแตกต่างกันนะคะ ราคานะคะ ราคาทบทวนหน่อยนะคะ ราคานั้นก็คือจำนวนเงินที่บุคคลต้องจ่ายนะคะจำนวนเงินที่บุคคลต้องจ่าย บุคคลตัวนี้คือผู้บริโภคนะคะ ต้องจ่ายเพื่อตอบแทนกับการได้รับกรรมสิทธิ์หรือความสะดวกสบายจากสินค้านั้นๆนะคะ ความสะดวกสบายจากใครจากเจ้าของเดิมนะคะ นี่ก็คือความหมายของราคาหรือความหมายหนึ่งถ้าอาจารย์ถามพวกเราว่าprice price คืออะไรคะ price คือราคา ราคาก็คือสื่อกลางที่แลกเปลี่ยนสินค้าในรูปแบบของเงินตรา เช่นราคาปลีกราคาส่งนะคะ สัปดาห์หน้าอาจารย์จะกลับมาทวนกลับมาถามว่าส่วนผสมทางการตลาดคืออะไรนะคะ 4 Ps มีอะไรบ้าง Product คืออะไร Price คืออะไร Place คืออะไร Promotion คืออะไรนะคะเดี๋ยวอาจารย์จะมาอธิบายอีกทีนึงทีนี้เรามาขึ้น P ตัวที่ 3 นะคะ P ตัว 3 ก็คือ <laughs> P ตัวที่ 3 ก็คือ place นะคะ place คือช่องทางการจัดจำหน่าย ช่องทางการจัดจำหน่ายนี้ก็หมายถึงวิธีการนำสินค้าไปสู่มือผู้บริโภคหรือมือของลูกค้านะคะ หากเป็นสินค้าที่จะขายในหลาย ๆ แห่งนะคะ จะมีวิธีการยังไงวิธีการยังไงนะคะ ก็ขึ้นอยู่กับองค์การหรือองค์กรแต่ละองค์กรนะคะที่เลือกการจัดจำหน่ายสินค้าในรูปแบบต่างๆ นั่นเองนะคะ ทีนี้ place นะคะ place ก็คือช่องทางการจัดจำหน่าย ซึ่งช่องทางการจัดจำหน่ายเนี่ยมีความหมายยังไงนะคะทีนี้มาดูสะกดกันก่อนเนาะ place P L A C E นั่นก็คือช่องทางการจัดจำหน่ายนะคะ ช่องทางการจัดจำหน่ายก็คือวิธีการนำสินค้าไปสู่มือของลูกค้านะคะ ซึ่งวิธีการนำสินค้าไปสู่มือลูกค้าหรือ มือของผู้บริโภคนะคะ มีวิธีการหลากหลายนะคะ สามารถใช้ได้ตามสินค้าหรือสถานที่ณจุดๆนั้นนะคะสำหรับช่องทางการจัดจำหน่ายมีทั้งหมด 2 ช่องทางนะคะ 2 ช่องทาง 1 ช่องทางทางตรงนะคะ 2 ช่องทางทางอ้อมนะคะสำหรับช่องทางทางตรงก็คือการผลิตสินค้าผลิตแล้วเอาไปจำหน่ายได้เลยนะคะ โดยที่ไม่ต้องผ่าน คนกลางนะคะ นั่นก็คือการผลิตปุ๊บแล้วก็เข้าไปจำหน่ายเลย คือช่องทางทางตรงนะคะ ทีนี้มา 2 ช่องทางทางอ้อม ช่องทางทางอ้อมก็คือช่องทางที่ผ่าน 1พ่อค้าคนกลางนะคะ 2 อาจจะเป็นพ่อค้าปลีกพ่อค้าส่งนะคะ อันนี้คือช่องทางทางอ้อมเนาะนักเรียนพอเขาจะเข้าใจเนาะช่วงนี้เราเรียนออนไลน์นะคะ เราเรียนออนไลน์ก็อาจจะมีปัญหาหน่อยติดติดขัดขัดหน่อยนะอาจารย์ก็เลยจำเป็นต้องอัดคลิปแบบนี้เพื่อใครเพื่อนักเรียนเองที่จะเข้าใจเราสามารถกลับมาดูย้อนหลังได้นะคะ ทีนี้ อีกสไลด์สุดท้ายนะคะ สุดท้ายแต่ไม่ใช่ท้ายสุดนะคะ ก็คือโปรโมชั่นโปรโมชั่นก็คือการส่งเสริมการตลาด การส่งเสริมการตลาดนี่แหละที่อาจารย์เป็นห่วงมากนะคะ พวกเราทุกคนเนี่ยอาจจะเข้าใจสับสนนิดหน่อยนะคะ ว่าการส่งเสริมการตลาดอาจารย์คะส่งเสริมการตลาดคืออะไร ส่งเสริมการตลาดคือลดแลกแจกแถมไหมนะคะ ใช่แต่ไม่ถูกต้องนะคะ การส่งเสริมการตลาดโปรโมชั่นนะคะโปรโมชั่นคือการส่งเสริมการตลาดสะกดยังไง PROMOTION คือการส่งเสริมการตลาด และการส่งเสริมการตลาดก็คือการจัดกิจกรรมต่างๆ เพื่อให้ลูกค้าเข้าถึง สินค้าได้ง่ายขึ้นนะคะ แล้วการจัดกิจกรรมนี้ การจัดกิจกรรมต่างๆ ของการส่งเสริมการตลาดก็จะมี 1. การโฆษณา 2. การประชาสัมพันธ์ 3. การส่งเสริมการขาย และก็ 4. การขายโดยบุคคลนะคะ ทั้งหมดนี้คือองค์ประกอบของการส่งเสริมการตลาด และการส่งเสริมการตลาดก็คือโปรโมชั่นนะคะ ทีนี้เรามาต่อกันที่ว่าโปรโมชั่นการส่งเสริมการตลาดทั้งหมด4ประเด็น 4 องค์ประกอบที่อาจารย์พูดเมื่อสักครู่นะคะ มีอะไรบ้างคะ การโฆษณา การประชาสัมพันธ์ การส่งเสริมการขาย และการขายโดยบุคคลนะคะ เป็นยังไงเราจะอธิบายให้ฟังเนาะ โปรโมชั่น การโฆษณา นะคะ โปรโมชั่นคือการส่งเสริมการตลาดจำให้ดีนะคะ แล้วก็จำ อ่ะทีนี้มาสไลด์ต่อไปนะคะสไลด์ต่อไปอาจารย์จะบอก ลึกๆของคำว่าโปรโมชั่นนะคะอยากให้ทุกคนเข้าใจด้วยว่าโปรโมชั่นคืออะไร อธิบายกันสั้นๆเนาะเพื่อที่จะให้เข้าใจง่ายโปรโมชั่นนะคะคือการส่งเสริมการตลาดซึ่งการส่งเสริมการตลาดจะมีการโฆษณาประชาสัมพันธ์ส่งเสริมการขายการขายโดยบุคคลการโฆษณาคืออะไรมาการโฆษณาคือการส่งเสริมการขายโดยใช้วิธีการต่างๆเช่นวิธีการทางทีวีทางวิทยุทางสื่อสิ่งพิมพ์หรือทางอินเทอร์เน็ตนะคะนี่ก็คือการส่งเสริมการตลาดโดยการโฆษณานะคะทีนี้ต่อมาคือการประชาสัมพันธ์นะคะการประชาสัมพันธ์ก็คือการกระจายข้อมูลข่าวสารในด้านต่างๆเพื่อที่จะให้ลูกค้าเข้าถึงสินค้าง่ายขึ้นหรือเข้าถึงข้อมูลข่าวสารได้ง่ายขึ้นเช่นการประกาศตามเสียงตามสายนะคะหรือการทำแผ่นพับโบรชัวร์ใบปลิวและการประชาสัมพันธ์การพูดหน้าเสาธงนี่ก็เป็นการประชาสัมพันธ์นะคะทีนี้อีกสไลด์หนึ่งนะคะการส่งเสริมการขายนี่แหละประเด็นเลยนะคะทุกคนจะเข้าใจว่าโปรโมชั่นคือการส่งเสริมการขายไม่ใช่นะคะโปรโมชั่นคือการส่งเสริมการตลาดและการส่งเสริมการตลาดจะมีปลีกย่อย4องค์ประกอบโฆษณาประชาสัมพันธ์ส่งเสริมการขายและขายบุคคลทีนี้เรามาดูส่งเสริมการขายเลย การส่งเสริมการขายก็หมายถึงกิจกรรมการส่งเสริมการตลาดที่นอกเหนือจากการโฆษณานะคะและก็การขายตรงการใช้พนักงานขายการประชาสัมพันธ์นะคะก็คือเอาง่ายๆการส่งเสริมการตลาดหมายถึงกิจกรรมที่นอกเหนือจากการประชาสัมพันธ์การขายโดยบุคคลการขายทางตรงการโฆษณานอกเหนือจากนี้นั่นก็คืออะไรนั่นก็คือลดแลกแจกแถม ลดแลกแจกแถมคือการส่งเสริมการขายนะคะไม่ใช่การส่งเสริมการตลาดนะคะส่งเสริมการขายก็คือลดราคาแลกสินค้าแจกสินค้าแถมสินค้านะคะลดยังไงแถมยังไงแลกยังไงแจกยังไงเดี๋ยวจะอธิบายในสัปดาห์ถัดไปนะคะ เอาทีละประเด็นทีละหัวข้อเนาะทีนี้ มาการขายโดยบุคคลการขายโดยบุคคลหมายถึง
จ้าไปเฮ็ดมาวันหนึ่งก็หักแล้วของข่อย
นะคะหมายถึงการขายที่ผู้ขายติดต่อหรือเผชิญหน้ากับผู้ซื้อหรือผู้มุ่งหวัง
หักคู่ เออหักข้อมันแล้วก็ ใส่เกา
ในบ้านหรือหน้าบ้านเลยนะคะซึ่งการขายโดยบุคคลเนี้ยคือการให้พนักงาน
มันกระโดดน้อยลงนะมันเฮ็ดน้อยลงแต่กี้มันเปิ้นใหญ่ๆนะ
นะคะคือการให้ความสำคัญและบทบาทของพนักงานโดยตรงนะคะคือการส่งพนักงาน
บัดนี้มันเฮ็ดน้อยลง บัดนี้ขอบมันก็บางๆ
ไปตามร้านตามบ้านต่างๆนะคะยกตัวอย่างเลยพวกเราจะได้เข้าใจง่ายยกตัวอย่างคือเซลล์
ไปเบิ่งไกลๆโทรศัพท์
รู้จักเซลล์กันนะคะนี่ก็คือการขายโดย
ฟังเสียง ยามฟังหมอลำ
บุคคลคือพนักงานนั่นเองนะคะ
ย้านได้ซื้อเก่า20 บาท
2 นะคะหรือการให้พนักงานขายตามหมู่บ้าน
ติดพอได้ใส่อยู่
เข้าใจกันเนาะนะคะ ทีนี้เรามาสรุปกันนะคะสำหรับวันนี้อาจารย์ก็จะมีลูกสาวมาประกบอยู่ข้างๆนะคะ ตอนนี้น้องนิกก็ปลอดภัยแล้วเนาะมาประกบอยู่ข้างๆแม่นะคะ บอกรวบผมก็ไม่รวบนะคะ ทีนี้นะคะเรามาสรุปกันเนาะ สรุปกันก็คือส่วนผสมทางการตลาดนะเดี๋ยวแป๊บนึงนะคะเราจะฉากก่อน ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ
สวัสดีอะไร
สรุปวันนี้เป็นเรื่องที่อาจารย์จะสอนพวกเรานะก็คือส่วนผสมทางการตลาด 4 P's ใช่ไหมคะอาจารย์ได้อธิบายข้างต้นแล้วนะคะแนะนำเนาะในคาบนี้ให้เราฟังทั้งหมด2รอบนะคะรอบแรกคือ ให้เราเขียนตามสไลด์ที่อาจารย์อธิบาย นะคะให้เขียนเนาะก็จะมีฟังไปด้วยรอบที่2ถ้าเขียนเสร็จแล้วให้เราฟังฉบับเต็มๆพร้อมกับดู ในเลคเชอร์ที่พวกเราจดนะคะเราจดยังไงเราดูไปด้วยฟังไปด้วยนะคะรอบแรกอาจจะแค่จดเนาะจดตามสไลด์ที่อาจารย์ให้ข้างบนรอบ2ก็คือลองมาฟังที่เราจดกับที่อาจารย์พูดซิพวกเราจะพอเข้าใจไหมนะคะ2รอบขอเน้นๆ2รอบ ในสัปดาห์หน้าเราเจอกันวันจันทร์เนาะสัปดาห์หน้าวันจันทร์อาจารย์จะขอถามในสิ่งที่อาจารย์ให้ไปเมื่อกี้นะคะจะเป็นการทดสอบการสอบเก็บคะแนนโดยการตอบข้อซักถามจากอาจารย์การถามตอบนั่นเองนะคะว่าส่วนผสมทางการตลาด 4 P's เป็นยังไงมีอะไรบ้างนะคะ Product สะกดยังไง Price สะกดยังไง Place สะกดยังไง Promotion สะกดยังไงนะคะแล้ว Promotion แยกออกเป็นองค์ประกอบ4ประกอบอะไรบ้าง นะคะนี่ฝากให้พวกเราไปทบทวนเนาะทีนี้ ในคาบหากพวกเราจดเสร็จแล้วนะคะจดเสร็จแล้วตามลิงก์ตามวิดีโอที่อาจารย์ส่งให้ส่งลงในกลุ่มเราเลยนะคะส่งในคาบเนาะก็คงไม่ยากเกินความสามารถของพวกเรานะคะ สัปดาห์หน้าที่ทดสอบจะสอบโดยที่เอ่ยชื่อใครทุกคนเปิดกล้องขึ้นมาแล้วหลับตาตอบนะคะหลับตาตอบเพื่อเป็นการพิสูจน์ว่าเราเข้าใจนะคะที่อาจารย์สอนเนาะแล้วมีการทบทวนด้วยนะคะสำหรับวันนี้ก็ หัวข้อส่วนผสมทางการตลาดหรือ 4 P's นะคะก็หมดเวลาแล้วเนาะ2คาบเอาเนื้อเน้นๆแค่นี้แหละทบทวนด้วยนะคะฝากนักเรียนทุกคนทบทวนด้วยช่วงนี้เราเรียนออนไลน์นะคะจะมีปัญหาหน่อยติดๆขัดๆแต่ให้พวกเราสู้ไปพร้อมกันสู้ไปพร้อมกันกับอาจารย์นี่แหละกับครูนี่แหละนะคะสำหรับวันนี้พอแค่นี้นะคะสวัสดีค่ะ